สวัสดีค่ะยายดอกมะนาวเรคคอร์ดนะฮะวงเล็บตลาดแตกเพี้ยเพี้ยเพี้ยเงินแสนเงินล้านอยู่เพี้ยอยากได้บอกถ้าหากว่าอยากได้ละมาหาเด้อ อยากรวยไล่มาทั้งเพถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพ้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ แปดสิบมาทุกใบเลยจ้ารางวัลเลยจ้าหกล้านนะพี่สองตัวสามตัวหน้าหลังที่หนึ่งสองยังสามสี่ห้ามีซื้อแค่ใบเดียวแล้วไม่ต้องซื้อมากแล้วความลำบากนั้นกี่ต้องแล่น งวดนี้เด่นดังหลายโตบ่ได้คุยโม้มอมเมาเลยนี่หลวงพ่อใบเลขยอดเซียนเจ้าแม่ตะเคียนพุทธภพหลายที่หอดลูกบนรถพบพระเก่าแก่ถ้าคุณเชื่อแน่เอามาทั้งทีทั้งที อยากรวยไล่มาทั้งพีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพ้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ หรือจีเอาสามสิบล้านก็บอกมากันอย่าได้รอรีหรือจีแบ่งคนละใบนี่คือชุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ห้าร้อยแบงค์พันมีทอนจักเสียแต่อย่าทำเสียแบงค์ปลอมขอที สิบนิ้วก้มกราบที่ใจที่ฝากบางไว้กับมาลอตเตอรี่โชคดีกันทุกคนนะร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้งวดนี้บายบายงวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยไล่มาทั้งเพถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพื้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ อยากรวยไล่มาทั้งทีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพื้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ หรือจีเอาสามสิบล้านก็บอกมากันอย่าได้รอรีหรือจีแบ่งคนละใบนี่คือชุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ห้าร้อยแบงค์พันมีทอนจักเสียแต่อย่าทำเสียแบงค์ปลอมขอที สิบนิ้วก้มกราบพี่ใจที่ฝากหวังไว้กับมาร้องตะรีโชคดีกันทุกทั่วหน้าร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้พวกเราเกิดมาหน้าที่ที่ให้งวดนี้บายบายงวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยละให้มาทั้งพี่ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพุน ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นต้องถูกใจคุณมาพี่มาพี่ ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นต้องถูกใจคุณมาพี่มาพี่ สวัสดีค่ะ ยายดอกมะนาวเรคคอร์ดวงเล็บตลาดแตกฝากผลงานอยากรวยมาทั้งพี่อยากเป็นหนี้ไปทั้งพูนผลงานการแต่งของอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงามไว้ในอ้อมใจเด้อถ้าหากว่าชอบเนาะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมให้กำลังใจยายดอกตลาดแตกมะนาวเรคคอร์ดน้ำเด้อ